ในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาดูว่าเราจะเปลี่ยนหน้าตาไอ้เจ้า Google Form ที่เราเคยทำเนี่ยบางทีเราไปออกงานออกอะไรมันก็ไม่ได้เนาะ เปลี่ยนให้มันเป็นดูไฮโซดูดีดูสวยงามนะ โดยที่ใช้ AI เข้ามาช่วยทำครับ ในที่นี้ผมก็จะใช้ Deep seek ให้ดู Professional มากขึ้นนะ วิธีการทำทำยังไง เดี๋ยวมาลองดูนะครับ สำหรับฟอร์มหน้าตาสมาชิกเนี่ยเดี๋ยวเราผมจะลองใส่กรอกชื่อให้ดูนะ สมมติว่าชื่อหมากใช่ไหมครับหมากดิจิตอลก็ใส่ชื่อหมากเบอร์โทรศัพท์ ห้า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  ลองกดส่งข้อมูลดู ฟึบปุ๊บกลับมาเป็นหน้าจอฟอร์มแบบนี้เลยเห็นไหมงั้นผมกลบไปดูดูหลังบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี response ขึ้นมาแล้ว ชื่อหมากดิจิตอลนะ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์โผล่มาด้วยเห็นไหมครับ โดยหน้าบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรก็ได้แหละ ที่เราสามารถจะ customize ได้ แต่หลังบ้านเนี่ยมันคือ Google Form ที่เราเคยใช้แล้วก็คุ้นเคยกันนั่นเอง มันทำให้ Google Form ของเราอะ มันดูแล้วมันแบบแตกต่างกับคนอื่น แล้วก็ดูแล้วไม่เป็น standard ดูแล้วเป็นทางการมากขึ้นนะ ซึ่งวิธีการทำนะครับ โดยใช้ AI เนี่ย มันจะทำง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าสมัยก่อนถ้าเราจะทำเนี่ยโอ้โหเราต้องไปหาโปรแกรมเมอร์ เราต้องมานั่งทำอะไรเยอะแยะมากมายนะ การใช้ AI ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรารู้วิธีนะ บอกเลยว่าทำช่วยเราได้เยอะมากๆเลยเรื่องของดิจิตอลนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Google Form เนี่ยสำหรับใครที่เคยใช้นะครับ มันก็จะเป็นโปรแกรมที่สำหรับที่จะทำรับสมัครอะไรพวกอย่างเงี้ย ผมก็ทำแบบสอบถามผลิตภัณฑ์ของผมที่ผมทำตลาดอยู่เนี่ย ก็ใช้ Google Form เหมือนกัน คืออะไรก็ตามที่มันไม่จำเป็นต้องลงทุนน่ะหลายคนก็บอกว่า โอ้โห จะต้องแบบ หน้าจอ Register หน้าจอถามลูกค้ามันจะต้องดูสวย มันจะต้องมานั่งจ้างโปรแกรมเมอร์เข้ามาทำนะ จริงๆ เราสามารถจะทำให้มันดูสวยได้ แต่ใช้ในแพลตฟอร์มที่เราไม่เสียตังค์อะ แบบนี้มันจะทำให้เราพัฒนาได้เร็ว เราไม่ต้องจ้างคนเกินความจำเป็นนะครับ แล้วก็มันก็ยังดูสวยได้ตามแบรนด์ที่เราต้องการได้เช่นกัน แต่เราต้องใช้ให้เป็นนั่นเองนะ ดังนั้นเนี่ย core หลังบ้านของผมเนี่ย ผมก็ยังคงใช้ Google Form นั่นแหละ แต่หน้าบ้านเดี๋ยวเราค่อยมาเติมกันไม่มีปัญหาเลย เริ่มต้นเนี่ยการสร้าง Google Form นะครับ ผมกดปุ่มบวกก่อนตรงนี้ เมื่อกดปุ่มบวกเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะโหลดมาสู่หน้าจอของการสร้างฟอร์มรับสมัคร Register นั่นนี่เนาะ เราก็สร้างไปเลยครับอย่างอ่ะสมมติว่าผมบอกว่าเอออ่ะอยากจะให้feedback ของ Product ของเรานะใช้เป็นยังไงบ้างดีไม่ดียังไงนะครับ สารสกัดอ่าสารสกัดจากเขาเอ็นออนนะครับ ใน Product Line อ่ะเรียบร้อย จากนั้นเนี่ยเราก็มาลองสร้างคำถามกันดู เบื้องต้นเนี่ยผมอาจจะอยากจะถามชื่อเขาเนาะว่าเขาเป็นลูกค้าเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อาจจะถามชื่อเขาก็ไปเลือก เป็น short answer นะครับ แล้วก็ไปตั้งชื่อว่าเออชื่ออะไรใช่ไหม จากนั้นก็ copy มานะครับ กด duplicate ตาม วิธีการที่เราเคยทำ Google Form เลยสำหรับการรับข้อมูลลูกค้า ติชมมาประมาณนี้ ผมเอา สอง อันก่อน สอง ส่วนก่อนให้เห็นเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ จากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ลองกด publish ดูปุ๊บ เมื่อกด publish แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นปุ่ม publish ถูกไหมครับ ลองกดปุ่ม publish นะครับปุ๊บ เรียบร้อยแล้ว ลิงก์มายังยังไม่มา เดี๋ยวกดอีกทีหนึ่ง copy link ตรงนี้ก่อนครับ เห็นไหมมันจะมีปุ่ม copy link ตรงนี้ผม copy ก่อนปุ๊บ copy เรียบร้อย save นะ แล้วเวลาเราเอาไปให้ลูกค้าถูกไหม เราก็เอาลิงก์เนี่ยส่งให้เขาไป ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็น Google Form ให้กรอกธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้อยากได้หน้าจอเนี่ย มันดูแล้วมันแบบ Google Form Google Form มันดูไม่โดดเด่น มันดูแล้วอาจจะไม่ตรงกับแบรนด์ของเรา เราอยากจะ customize ให้สวยขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราจะทำ customize เนี่ย เราต้องจ้างโปรแกรมเมอร์แต่ตอนนี้เรามี AI แล้วครับ เราจะมาทำหน้าบ้านเขาให้ดูสวยงามนะ ในเบื้องต้นวิธีการทำดูดีๆ วิธีการทำไม่ยาก ไม่ดูกันไม่ยาก ผมกลับไปที่หน้าจอของผมก่อนที่เราทำเมื่อกี้นะติชมนะครับ วิธีการทำที่เราต้องทำนะครับ ก็คือสังเกตนะครับว่ามันจะมีปุ่มจุดๆสามปุ่มข้างบนตรงนี้เห็นไหมลองกดดู เมื่อกดเรียบร้อยมันจะขึ้นคำว่า pre-fill form กดเลยนะครับ กด pre-fill form ปุ๊บ เมื่อกดเรียบร้อย เขาจะให้เรากรอกนั่นกรอกนี่ เราลองกรอกดู สมมติกรอกว่ามาเอ่อหมากดิจิทัลคำติชมนะ คลายเนี่ยใช้ดีมากเลย ใช้แล้วคืออาการปวดบรรเทาไปได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันเย็นรู้สึกสดชื่นอะไรเงี้ยอ่าแล้วก็เขียนไปใช้ดีมากรู้สึกสดชื่น จากนั้นนะครับสังเกตดูดีๆ มันจะมีคำว่า get link เห็นไหมพอเรากด get link ปุ๊บสังเกตนะครับ มันจะขึ้นลิงก์ให้เรากด copy link เลย ลองกด copy นะตึ๊บลงลิงก์เก็บเข้าไปในแดชบอร์ดเราเรียบร้อยแล้ว จริง ๆ แล้วเนี่ยผมมีโปรแกรมอีกหลาย ๆ ตัวนะ ที่เป็น AI ที่แบบเขียนโปรแกรมได้ดีเลยอย่างเช่น QWQ นะครับ ในวิดีโอที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์เอาไว้ข้างล่างกันแล้วกันนะ แล้วก็ข้างบนด้วยนะครับ QWQ ก็เขียนโปรแกรมได้ดีเช่นกัน แต่ในที่นี้ผมใช้ Deep seek แล้วก็ Deep seek ผมอาจจะเป็น Deep seek อาร์ วัน นะ กดตรงนี้นิดนึงให้เขาคิด Deep seek อาร์ วัน จะเขียนโปรแกรมได้เก่งกว่า Deep seek ปกติอ่ะวิธีการเขียนนะครับก็คือผมจะบอกว่าให้เขาเนี่ยสร้างฟอร์มให้หน่อย prompt ผมแนบเอาไว้ด้านล่างแล้ว ทุกคนสามารถจะใช้ prompt ที่ผมเขียนไว้เอาไปใช้ได้เลยทันที หรือลองพิมพ์ตามก็ได้นะครับ นี่ prompt ก็แค่นี้เองนะ ช่วยเขียน HTML หน้าเว็บที่ส่งข้อมูลตาม query string ด้านล่างก็คืออันนี้ ลิงก์ที่ผมเพิ่งใส่ไป ทุกคนก็เอาลิงก์เนี่ยเมื่อกี้ที่ get fill link นะ มาใส่ลงไปตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่งนะ โดย prompt ต่อไปผมเขียนว่า โดยมีช่องให้ผู้ใช้กรอกนะ และรูปแบบ อันนี้รูปแบบเนี่ยทุกคนใส่ได้เต็มที่เลย จะใส่สีเขียว จะใส่สีแดง จะใส่แบบให้ดูโบราณ ให้ดูขลังขึ้นอยู่กับแบรนด์ของทุกคนเลยนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยสมมติว่าผมทำ Product Cli เนาะ Product Cli เนี่ยถ้าดูแบรนด์ของผมดูดีๆนะแต่ผมกด cliwellness dot com นะครับ เป็นเว็บไซต์ของที่พูดถึง พูดถึง Product ตัวนี้สังเกตนะว่าแบรนด์ผมมันจะเป็นความ clean clean ดูแล้วสบายสบายมีความเขียว มีความสีน้ำตาลอะไรแบบนี้ เราก็จะใช้รูปแบบธีมเดียวกัน ให้มันมี brand identity เดียวกันนะ ผมก็จะเปลี่ยนการออกแบบตรงเนี้ยให้เป็นแบบดูสบายตาตามรูปแบบของแบรนด์เราเลยนะครับ ตามสบายตามีสีขาวนะ สีเขียวนะอ่าเราก็ใส่ตาม brand identity เราเลยนะมินิมอลอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไปลองดู หลังจากที่เราใส่สไตล์ที่เราต้องการแล้ว เราก็กดส่งปุ๊บเข้าไปเลย จากนั้นเนี่ยน้อง Deep seek เขาก็จะคิดนะฮะ ก็ให้เขาคิดคิดไป คิดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะเขียนโค้ดอะไรให้เราฟัง โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้รายละเอียดของเราเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับใครที่แบบเอ้ยอยากจะลอง test ดูก่อนนะ มันจะมีตัว run HTML ตัวนี้ด้วยนะครับ อยู่เป็นปุ่มด้านขวาล่างตรงนี้ของ source code เราลองกดดูก็ได้นะ เดี๋ยวเขาก็จะเปิดตัวอย่างให้ดูว่าเออฟอร์มแบบเนี้ยชอบไหมสวยไหม ถ้าใครรู้สึกว่าเออชอบแล้วก็ก็โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ปิดไป ในที่นี้เนี่ยผมบอกว่าอืมจริง ๆ แล้วเราอยากจะเป็นแบบฟอร์ม feedback อ่ะมันอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องมากนักเนาะเราขอให้เขาปรับนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ อาจจะปรับว่าเออใส่หัวฟอร์มหน่อยให้เป็นหัวฟอร์มแบบรับ feedback อ่าหัวให้เป็นคำว่ารับ feedback จากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็บอกให้เขาปรับสีปรับเงาปรับอะไรได้ตามที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมอ่ะจะลองให้มันทำจนให้เรียบร้อยจนเสร็จที่เราพอใจแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการที่จะเอาไปใช้กัน สมมุติว่าผมพอใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ Notepad บ้านๆเรานี่แหละ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะ ผมก็ new เอกสาร Notepad ขึ้นมาใหม่นะ ถ้าใครเปิดตรงนี้ยังไม่ค่อยขึ้นนะครับ ก็สามารถจะไปเปิดได้นะ ไปที่ search ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วพิมพ์คำว่า Notepad อ่า Notepad อะไรเงี้ย กดเข้าไปมันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลย จากนั้นผมก็ paste source code ไปเลยนะ โค้ดที่เราได้มาเมื่อกี้ ออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อย เมื่อเราได้เอามาเซฟลงไปใน Notepad แล้วนะครับ ผมก็ไปที่ไฟล์นะ แล้วก็เซฟ เซฟเสร็จปุ๊บ เขาก็จะถามว่าจะตั้งชื่ออะไรนะครับอ่าดูดีๆนะ ผมก็จะตั้งชื่อจาก Document เนี่ย เปลี่ยนตรงเครื่องหมาย drop down ก่อน ให้เลือกเป็น star star แบบนี้เลย ในที่เนี้ยถ้าจะให้ดีนะ ใช้คำว่า index จุด html นะ เวลาเราเอาไปใช้ในเว็บมันจะใช้งานได้ง่าย เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเว็บไซต์นะครับ เราจะใช้คำว่า index จุด html จากนั้นอย่าลืมนะครับ เปลี่ยน file type ให้เป็น all file นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้งานไม่ได้ จากนั้นกด save ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ หลังที่เราเซฟเรียบร้อยแล้ว ชื่อ index จุด html นะ เดี๋ยวลองดับเบิลคลิกดูนะครับปุ๊บ อ่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยนะ ตามรูปแบบที่เราอ่ะให้ให้น้อง AI เขา Deep seek เขียนให้เลยนะ ผมอาจจะใส่ชื่อไป Mark Digital นะ ติชมรายละเอียดหน่อยว่า เออ คลายเนี่ย ใช้ดีมากๆเลยอะไรเอาไว้ก็ว่าไปเนาะ สมมติเรียบร้อยแล้ว ผมก็กดส่งข้อมูลปุ๊บ มันขึ้นขอบคุณ เห็นไหมฮะ แล้วลองกลับไปที่ฟอร์มของเรานะ เห็นไหมก็จะมีขึ้นคนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วว่าเออหมากดิจิตอลนะ บอกว่าใช้ดี แต่คราวนี้เนี่ยไฟล์นี้มันอยู่ที่เครื่องเราถูกไหมมันอยู่ที่เครื่องเรา เราก็จะต้องเอาไปอยู่บนออนไลน์ คนอื่นจะได้สามารถที่จะ register ได้นะครับ เว็บไซต์อันนึงที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะ ก็คือชื่อว่า Netlify นะครับ Netlify ลองดูนะ ลองไปที่ Google แล้วก็ Search ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะ ไปที่ Netlify ใครเข้า Google ไปค้นหาก็ได้พิมพ์ว่า Netlify นะครับ หรือว่าผมจะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างใช้ได้เช่นกัน ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ ผมกดเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบเขียวๆดำๆแบบนี้แหละ เขาก็จะให้เราเลือกสมัครล็อกอินว่าจะสมัครแบบอีเมล หรือสมัครแบบอะไรก็เลือกสมัครได้ตามใจชอบเลย ในที่นี้ผมสมัครไว้กับ GitHub นะครับ เพราะว่าทำหลากหลายเว็บไซต์เหลือเกิน ก็เดี๋ยวจะใช้ GitHub นะ Netlify นี่นะครับจะเป็นที่เราเนี่ยสามารถที่จะไปโพสต์ทำเว็บไซต์อะไรได้โดยที่เขาให้โควต้าของเราอะฟรีโดยที่ไม่เสียตังค์เลยตั้งแต่ทีแรกนะ จนกระทั่งว่าถ้าเราใช้เยอะอะไรเงี้ยถึงค่อยเสียตังค์นะครับ ผมก็มีหลากหลายเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยแล้วอ่ะสมมุติว่าใครเข้ามาแล้วเนี่ยยังอาจจะหน้าตาไม่เหมือนผมเนาะผมมีเว็บไซต์เยอะนะ ก็ก็โล่งๆก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่โล่งไม่โล่งเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องมีปุ่มนี่แหละ ชื่อว่า new website นะลองกดเข้าไปดูเลยปุ๊บเมื่อกดเสร็จปุ๊บเขาถามว่าทำยังไงนั่นนี่นี่นะ เนื่องจากว่าเราอ่ะมีไฟล์อยู่ในเครื่องเราแล้ว เราก็จะใช้วิธีการ deploy ด้วยตัวเองนะครับ ก็เลือกเป็น deploy manually เมื่อกดปุ๊บเขาก็ถามว่าไหนไฟล์อยู่ไหนเอามาใส่สิ ไฟล์อยู่นี่เลยทำเสร็จแล้ว มันจะขึ้นบอกว่าเออช่วยใส่โฟลเดอร์ให้หน่อยนะ ช่วยใส่โฟลเดอร์ที่มันมีไฟล์เอกสารเว็บไซต์หน่อยอ่ะไม่เป็นไรผมก็จะ new folder ขึ้นมาอันนึงนะชื่อว่าเว็บไซต์นะครับ แล้วผมก็จะเอาไอ้ไฟล์ .index ของผมเนี่ยนะใส่ลงไปในโฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับ มีมาหนึ่งไฟล์เมื่อกี้ที่เราเพิ่งทำแล้วก็ค่อยๆลากโฟลเดอร์นี้เข้ามาที่นี่เลย จากนั้นเนี่ยเขาก็จะไปโหลดโฟลเดอร์ของเรา แล้วก็เอาไฟล์ source code เมื่อกี้ที่เราให้ AI เขียนน่ะใส่เข้าไปบนเว็บเซิร์ฟเวอร์โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะ เขาให้เราใช้ฟรีบางส่วนนะครับ จากนั้นก็รอเขานิดนึงอ่ะว่าเขาทำเสร็จหรือยัง เขาก็จะขึ้นบอกว่า Open Production Deploy นะลองกดดูก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะ แบบนี้สังเกตนะครับว่าเขาก็จะมีลิงก์ให้เรา เราเอาเอาลิงก์ตัวนี้ Copy ไปแล้วก็เอาไปให้คนนู้นคนนี้ได้นะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้กรอกแล้วก็จะอาจจะกรอกว่าเออหมากดิจิตอลสองหมากนะชื่อหมากใช้เอ่อก็โอเคนะก็โอเคนะสมมติส่งข้อมูลตึ๊บเขาก็จะเข้าไปที่ฟอร์มเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้ลิงก์ในการแชร์เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมแชร์ได้ทั้งโลกเลย แล้วก็หน้าตา front-end หน้าตาของตัว Google Form เราอะก็จะดูเหมือนกับระบบที่ ที่ให้โปรแกรมเมอร์เขียนทุกประการเลยนะครับ ซึ่ง customize ได้ใช้เวลาเพียงไม่ถึง ห้า นาทีเองเห็นไหม ถ้าคุณใช้ AI เป็นนะครับ หลากหลายที่ที่เราบอกวิธีการใช้เนี่ย มันจะช่วยประหยัดงบประมาณในการทำระบบดิจิทัลได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เท่านี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะ ผมได้รู้ว่าคอนเทนต์ต่อไปแบบเนี้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยมีคนทุกคนชอบกันนะครับ มันก็จะมีความลึกนิดนึง แต่ก็รับรองว่าไม่มีที่ไหนที่ไหนสอนแน่นอนนะครับ ก็อันนี้ก็ตั้งแต่ประมาณนี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ